ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม เป็นระบบที่ใช้กลไกการบำบัดเช่นเดียวกับระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย โดยระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม มีวิธีการคือ การปล่อยให้น้ำเสียขังในแปลงพืชที่ระดับความสูง 30 เซนติเมตรจากพื้นดิน โดยมีระยะเวลากักพักน้ำอย่างน้อย 1 วัน และเติมน้ำเสียใหม่ลงสู่ระบบให้ได้ระดับ 30 เซนติเมตร เท่ากับปริมาณน้ำเสียที่สูญหายไปจากการระเหยในแต่ละวัน และอีกวิธีการหนึ่งคือการระบายน้ำที่ผ่านการบำบัดด้วยการใช้น้ำเสียใหม่ ผลักดันน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วออกด้วยระบบระบายน้ำใต้ดิน สำหรับพืชที่ใช้ในการบำบัดคือ ธูปฤาษีและกกกลม เมื่อครบระยะเวลา 45 วันจะทำการตัดออก แต่ธูปฤาษีจะใช้เวลา 90 วัน จึงจะตัดออกได้ เพื่อรักษาประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสีย และขนาดแปลงที่ดีสำหรับการทำระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียมคือ กว้าง 5 เมตร และยาว 25 เมตร โดยรูปแบบของตัวแปลงมีลักษณะเป็นแนวดิ่ง เนื่องจากเพื่อให้น้ำสามารถไหลและซึมลงในดินได้ รวมทั้งทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ดี และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับการบำบัดน้ำเสีย